ทีนี้เรามาดูเรื่องของ Cryptocurrency กันบ้างนะครับ เมื่อวานก็ปิดตลาดนะครับ เอาเวลาเมื่อวานก่อนนะครับ ปิดตลาดเมื่อวันจันทร์ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมก็ร่วงลงไปเยอะพอสมควรเลย ถามว่าทำไมถึงได้มีการปรับตัวลดลง เพราะว่าทางการสหรัฐมีการส่งเอกสารยื่นฟ้อง Binance นะครับ แพลตฟอร์มซื้อขายคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย ข้อหาอะไรครับ ข้อหาในการละเมิดนะครับกฎการซื้อขาย อันนี้ข้อมูลจาก Coinmetrics พบนะครับว่าราคา Bitcoin เนี่ยปรับตัวลดลงไป สามเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบห้าจุดหกหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ อันนี้เวลาเมื่อวานนะครับ ขณะที่ Ether เองปรับลดลงไป สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สู่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่จุดห้าหก ดอลลาร์สหรัฐด้วยนะครับ รายงานระบุแบบนี้ครับ อันนี้เป็นตัวเลขล่าสุดเลยนะครับ ก็หลุด สองหมื่นเจ็ดพัน ไปแล้วนะครับสำหรับ Bitcoin ในขณะ Ether ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่านะครับ ที่นี้รายงานบอกว่าคณะกรรมาธิการการค้าสัญญาล่วงหน้าโภคภัณฑ์นะครับ ซี เอฟ ที ซี นะครับของสหรัฐยื่นฟ้องเจ้าฉางเผิงนะครับก็คือ ซี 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 อี โอ ของ Binance นะครับแล้วก็ซามูเอลลิมซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามกฎระเบียบคือ Compliance Head ต่อศาลในอิลลินอยส์บอกว่า Binance ไม่ได้จดทะเบียนนะครับกับ ซี เอฟ ที ซี ในฐานะคนกลางซื้อขายตราสารอนุพันธ์ตามที่กฎหมายของรัฐเนี่ยเขาบัญญัติเอาไว้ นอกจากนี้ครับ Binance จะมีการละเมิดกฎหมายว่าด้วยการช่วยให้ลูกค้าเลี่ยงการปฏิบัติตามกฎ แนะนำให้ลูกค้าปกปิดที่อยู่ของตัวเองโดยการใช้เครือข่าย วี พี เอ็น และละเมิดกฎหมายนะครับควบคุมการฟอกเงินและก็สนับสนุนการต่อต้านกลุ่มก่อการร้าย <coughs> การยื่นฟ้องนี้เนี่ยนะครับมีศักยภาพในการเดินหน้ายกระดับการดำเนินการแพลตฟอร์ม ส่วนหนึ่งมองว่าการปราบปรามด้านกฎระเบียบ Binance โดย ซี เอฟ ที ซี นี้ได้ขอให้ศาลกำหนดมาตรการผ่อนปรนเพิ่มเติม รวมถึงการห้ามซื้อขายและจดทะเบียน Cryptocurrency ทางด้านของ Rostin Behnam นะครับประธานของ ซี เอฟ ที ซี กล่าวในแถลงการบอกว่าการดำเนินการครั้งนี้เป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่า ซี เอฟ ที ซี จะดำเนินการนะครับทุกทางเพื่อปกป้องนักลงทุนชาวอเมริกัน และจะยังคงใช้อำนาจทั้งหมดของตนเพื่อการค้นหาหยุดความประพฤติมิชอบในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลที่ผันผวนและมีความเสี่ยง เอ็ดโมยาครับนักวิเคราะห์จากโออันดาบอกว่าหลายคนรู้นะครับว่า Binance มีเบื้องหลังที่ไม่เปิดเผย แต่ความเคลื่อนไหวตรงนี้ก็อดทำให้ผู้ค้าคริปโตบางคนตกใจไม่ได้ อย่างไรก็ตามครับ การดำเนินการนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นสร้างความเชื่อมั่นนะครับว่าส่วนที่ดีของ Cryptoverse สามารถเติบโตได้ รายงานระบุบอกว่าความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น ส่งผลกระทบต่อหุ้นที่เกี่ยวข้องกับคริปโต ที่ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญมีอะไรบ้าง Coinbase MicroStrategy ลดลงวุบ สิบเปอร์เซ็นต์ Miners Marathon Digital ฮัท แปด Riot Platform ลดลงไป แปดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ราคาที่ร่วงลงเกิดควบคู่กันนะครับกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่เพิ่มขึ้นทำให้ NASDAQ Composite สำหรับบริษัทเทคโนโลยีปรับตัวลดลง จุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับเฟิร์น
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ